ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ก็ยินดีต้อนรับนะครับกลับเข้าสู่สถานี YouTube ประจำวันนะครับ กับช่องทีเด็ดฟุตบอลคนอยู่กับเจ้าบายน้าหมูมู่นะครับ ตอนนี้ทุ่มกับ 40 นาทีนะครับ ก็เรียกได้ว่า ถ้าเป็นตอนจบก็ดราม่านะครับ เพราะว่า คู่ที่เลือกมาวิเคราะห์หน้าช่องกลายเป็นคู่ จากดิวิชั่น1นอร์เวย์นะครับ ไม่ใช่เป็นฟุตบอลนัดกระชับมิตรนะครับ ก็เมื่อวานได้บาดแผลมาจากกระชับมิตรแล้วนะครับ เมื่อช่วงเช้าเนี่ย ก็ ยังดูเฉพาะราคาของฟุตบอลกระชับมิตรนะครับ แต่พอมา พินิจพิเคราะห์ดูไปดูมา โอ้ย มัน เชื่อถือไม่ได้นะครับ ในเรื่องของเรทราคาเนี่ย ก็เลยดูข้อมูลคู่อื่นไปเผอิญนะครับ วันนี้มีฟุตบอล ลีกที่เรียกว่าต้องเป็นลีกหลักตอนนี้ก็คือนอร์เวย์กับสวีเดนนะครับ แต่ว่ามันเป็นดิวิชั่น1อยู่คู่หนึ่งนะครับ เตะ4ทุ่มด้วยนะครับ จะเป็นการพบกันระหว่างอีเกอร์เซนนะครับ จะเจอกับอาร์เซเน่นะครับ คู่นี้ ปูมหลังของทั้งคู่ไอเอเกอร์เซนเนี่ย มันคืออยู่ตารางที่3นะครับ นอกจากบนสุดนี่มันเอลิเตเซเลียนนะครับ อันที่2อเดโคลิแคนก็คือเนี่ยแหละดิวิชั่น1นอร์เวย์ ไออันที่3เนี่ยชื่ออะไรไม่รู้แหละ แต่ไอเอเกอร์เซนเนี่ยมันขึ้นมาจากตารางที่3ขึ้นมาอยู่ตารางที่2เนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้น เป็นน้องใหม่ที่ฟอร์มแรงนะครับ เป็นน้องใหม่ที่ฟอร์มแรง แต่ไอเจ้าอาร์เซเน่เนี่ยมันอยู่ที่นี่มานานแล้ว <laughs> ถ้ารวมฤดูกาลนี้ด้วยนะครับ ผมย้อนหลังไปให้5ฤดูนะครับ5ฤดูนะ จริงๆใน5ฤดูเนี่ย ถ้าถามว่าอาร์เซเน่ ดีไหม ผลงานนอกบ้านต้องบอกว่าไม่ดีนะครับ ไม่ดี แต่นะครับ แต่ มันแพ้ไม่เยอะนะ หมายถึงว่า จำนวนลูกที่เสียเนี่ย ที่ผมเล็งไปทีแรกเลยเนี่ย เห็นไหม ลูกที่เสียเนี่ย เกมเยือน 15 นัดนอกบ้าน 4 ฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ จะเห็นว่า เขาเสียแค่ 20 ต้นๆนะครับ ซึ่งถ้า ค่าเฉลี่ยมันเละเทะเนี่ย ยังไงมันก็ต้องผ่าน 30 นะครับ ถ้า 30 เนี่ย เสียนัดละ 2 ประตูใช่ไหม แล้วกับเรทราคาวันเนี้ย ซึ่งให้น้องใหม่ไอเอกเซนเป็นต่อ 1 ลูกเนี่ยนะ มันค่อนข้าง สูสีกับค่ามาตรฐานของอาร์เซเน่ใช่ไหม คือจริงๆโอกาสที่มันจะโดน 2 ก็มีนะครับ แต่ว่าโดยค่าเฉลี่ย 4 ฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยมันไม่ถึงนะ มีอยู่ฤดูกาลเนี้ย ฤดูกาลเดียวที่เกิน 30 ประตู นอกนั้นเนี่ย 20 ต้นๆ ถ้า 20 ต้นๆ เตะนอกบ้าน 15 เกมเนี่ย เราดูที่ค่าเฉลี่ยนะครับ เพราะโดยส่วนใหญ่ ข้อมูลด้านตัวเลขเราจะดูที่ค่าเฉลี่ยมันจะมีอาจจะมีบางนัดโดนถล่มอาจจะมีบางนัดเสียน้อยแต่ว่าเราดูค่าเฉลี่ยมันเป็นค่าที่ เป็นมาตรฐานสากลว่างั้นนะครับ ทีนี้ แล้วผลงานของทั้งคู่เป็นยังไงนะครับเราไปดูตารางกันนะครับ เนี่ยตารางล่าสุดเนี่ยจะเห็นว่าไอ้เจ้าเอกเซนน้องใหม่เนี่ยที่เพิ่งจะขึ้นมาเนี่ยของแรงเนี่ยตอนนี้อยู่อันดับ4นะครับ แล้วก็เป็นเจ้าบ้านวันนี้ลงเล่นไป10เกมนะครับชนะ5เสมอ3แล้วก็แพ้2ยิงได้27เสีย22นะครับมีผลต่างบวก5นะครับ มี18แต้มนะครับ นัดนี้เตะน้อยกว่าเขาด้วยถ้านัดนี้พวกเขาสามารถเปิดบ้านเอาชนะอาร์เซเน่ได้นะครับ พวกเขาจะขึ้นไปเป็นรองจ่าฝูงเลยนะครับก็ไม่ธรรมดานะครับ แต่ว่าฟอร์ม5นัดนะครับ5นัด โดยรวมล่าสุดไอ้เจ้าเอกเซนเนี่ยก็เริ่มรู้ซึ้งแล้วว่า ทีมในตารางที่2เนี่ยเขาก็ค่อนข้างเคี่ยวระดับหนึ่งนะครับ ตัวเองมาจาก ตารางที่3เนี่ยก็ต้องรู้แหละว่า ในลีกเล็กๆที่มันไม่ใช่ในระดับแบบ อังกฤษอิตาลีอะไรอย่างเงี้ยนะอังกฤษอิตาลีเยอรมันเนี่ยผมเชื่อได้ว่ามาตรฐานมันน่าจะต่ำกว่าตารางบนสุดแล้วก็ตารางที่2เยอะ นะแต่ว่ามานะวันนี้ทำผลงานได้ขนาดนี้ต้องถือว่าดีแล้วนะครับ แต่ดูจาก5เกมโดยรวมล่าสุดของอีเกเซนเนี่ยผมว่ามันเริ่มรู้แล้ว เขาเริ่มจับทางถูกอะถ้าพูดภาษาเนาะ ถ้าตอนขึ้นมานัดแรกๆเนี่ยเขายังเอ้ยโอ้โหมันทำไมวิ่งสู้ฟัดขนาดนี้เฮ้ยทำไมมันเล่นอะไรอย่างเงี้ยแต่พอผ่าน5นัด6นัดไปแล้วเขาเริ่มจับทางถูกละเริ่มรู้แล้วว่าไอ้ทีมนี้เล่นยังไงบุกยังไงหรือ เกมประมาณไหนก็จะเริ่มดักทางถูกนะครับเพราะงั้นวันนี้ ถึงแม้อาร์เซเน่มันจะอยู่อันดับ14นู่นนะครับนะ แถบบ๊วยแล้วนะครับ10 เกมของอาร์เซเน่เนี่ยชนะ2เสมอ4แพ้4นะครับยิงได้12เสีย19นะครับ ผลต่างลบ7มี10แต้มนะครับ5เกมโดยรวมล่าสุดเนี่ย พวกเขาแพ้ถึง3แล้วก็ชนะ2นะครับ แต่ดูยังไงอะถึงแม้ว่าถ้าดูจากตารางหลักนะครับตารางรวมเนี่ย เอกเซนมัน อันดับดีกว่าเยอะแต่วันนี้ราคา1ลูกเนี่ย ผมยังมองว่ามันก้ำกึ่งนะครับก้ำกึ่งนี่หมายถึงไม่ต่อนะ <laughs> คู่นี้ใจผมเนี่ย ดูแล้วมัน มันยังดูว่าเอเกอร์เซนมันเริ่มได้รับผลกระทบแล้ว มันเริ่มแบบว่า อย่างที่บอกอะเขาจับทางกันถูกแล้วนะครับ แล้วก็ มันต่อแพงแพงมากนะวันนี้คือต้องยิง 2 เม็ดถึงจะกินนะครับ ต้องยิง 2 เม็ดถึงจะกิน แล้วก็ ถ้ามองว่าเฮ้ยชนะชัวร์ๆใช่ไหม ชนะชัวร์ๆแต่มันต่อ 1 ลูกอะเพื่อนๆ ถ้ามันต่อลูกควบไปเลยอะอันเนี้ยโอเค อันเนี้ยโอเค แต่ทีนี้พอลูกนึงเนี่ยมันจะเหมือนว่า ถ้าดูจากฟอร์มมันก็ดูฟอร์มเอาเปรียบใช่ไหม เพราะอาร์เซเน่มัน ไปดูเกมนอกบ้านนะ เพราะอาร์เซเน่เล่นนอกบ้านมันพร้อมจะแพ้อยู่แล้วนะครับนะเนี่ย4เกมเยือนอาร์เซเน่แพ้ไป3และเสียไปถึง9นะครับเห็นไหม เพราะงั้นวันนี้กับการเอาเอเกอร์เซ่นมาต่อเนี่ย แค่ลูกเดียวเนี่ย ในบ้านเนี่ยผมมองว่ามันดูเหมือนจะน้อยไป นะมันดูเหมือนจะน้อยไปอันนี้เราวัดจากฟอร์มนะเราไม่ได้วัดจาก ไอ้เจ้าเอเกอร์เซ่นมาจากตารางที่3นะเราวัดเฉพาะฟอร์มเนี่ย โดยปกติแล้วผมว่ามันต่อน้อยไปนะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับ ไอเอเกอร์เซ่นเนี่ยมันได้แต้มมาจากนอกบ้านเนี่ยเพื่อนๆดูดิ ถ้ามันเล่นเกมเยือนเนี่ย6เกมมันชนะได้ถึง4เลยนะเสมอ1และแพ้เกมเดียว แต่พอกลับไปเล่นในบ้านอะ เอเกอร์เซ่นก็ ไม่ไหวเล่นในบ้าน คือทีมที่เล่นในบ้านมันต้องเปิดเกมรุกเต็มตัวอยู่แล้วใช่ไหม ก็แสดงว่าเอเกอร์เซ่นน่ะมัน เหมาะถนัดนะเหมาะถนัดกับการโต้กลับซึ่งมันจะเหมาะกับเกมนอกบ้านอยู่แล้ว <coughs> เพราะฉะนั้นวันนี้ กลับมาเล่นในบ้านเนี่ย แล้วต่อแพงๆอ่ะผมก็ยังมองว่ามัน ไม่โอเค <laughs> ไม่โอเคคือจะตะบี้ตะบันบุกไหมก็ใช่นะครับ ตะบี้ตะบันบุกไหมก็จากเรทราคามันก็ใช่เลยแหละนะครับดูเนี่ย เราไปดูจาก double chance ก่อนก็ได้ double chance เนี่ยจ่ายต่ำมากนะครับเขาจ่ายเนี่ยเขามองว่า อาร์เซเน่มันจะเสียประตูแน่นะครับเนี่ย 1.01 เองนะครับ แล้วก็ดูดิ จะไม่เสียประตูเนี่ยถึง 12 เลยนะครับสูงมากนะ ใน double chance เนี่ยก็ชัดเจนว่าให้เอกเซนใช่ไหม แต่ไม่รู้ทำไมวันนี้ผมไม่อยากเชื่อราคา rate อะ ผมดูจากฟอร์มตรงๆอะเนาะ ก็เพื่อนๆก็ลองตัดสินใจดูนะ เพราะมองดูแล้ว คู่นี้มันจะตกเบ็ดเหมือนคู่เมื่อวานไหมนะครับแต่ว่า ถ้าเรามองกันว่า เป็นอย่างที่ผมบรรยายไปเหมือนอย่างที่ผมพูดไปอะ ถ้าแพ้มันก็ไม่น่าแพ้ขาดนะครับ เพราะหนึ่งในตัววัดที่ผมใช้เมื่อกี้เนี่ยก็คือ ค่าเฉลี่ย 4 ฤดูกาลของอาซาเน่มันไม่ใช่ทีมที่แบบว่า โอ้โห เตะ 15 นัดแล้วเสีย 37 38 ประตูอย่างนั้นน่ะไอ้อย่างนั้นน่ะคือมันเละเทะจริงๆ แต่มันเสีย 20 ต้นๆนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ย ก็ไม่ใช่ว่า มันเป็นทีมรองบ่อนสักเท่าไหร่นะครับ เพราะอย่างที่บอกเอกเซนเนี่ยมัน ขึ้นมาจากตารางล่างนะครับ เพราะงั้นยังไงอาร์เซเน่ผมว่ามันก็ยังมีฟอร์มนะ ถึงแม้ว่า มันจะแพ้รัวๆใช่ไหมมันจะแพ้รัวๆใช่ไหมในนัด ในการเล่นเกมเยือนเนี่ย แต่วันนี้มันก็ต้องสู้เหมือนกันนะครับ แล้วการเป็นรองถึง1ลูกเนี่ย ผมว่ากัดฟันรองดีกว่านะ คู่นี้อันนี้ดูแบบ ดูตามฟอร์มมากกว่าราคาเรทนะอันเนี้ย ใช่ไหมแล้วก็ โดยสถิติของไอเอกเซนน่ะ เนี่ย ผลรวมของชนะกับเสมอเนี่ยนะครับชนะกับเสมอเนี่ย มัน 50% นะ มัน 50% คือได้ลุ้น 50-50 นี่กรณีที่ เสมอกับชนะนะ แต่ถ้าเราพิจารณาว่าถ้าแพ้ไม่เกินลูกมันก็ต้องมากกว่านี้อีกมันจะมีเปอร์เซ็นต์จาก ไอ้นัดที่แพ้เนี่ยเติมเข้ามาอีกเพราะว่าแพ้ไม่ถึงไม่โดนราคาเรทเกินลูกไม่แพ้แบบขาดอะ ใช่ไหมเพราะงั้น มองในมุมแตกต่างของผมอะผมมองว่าวันนี้น่าลองอาร์เซเน่นะครับ คือถ้าจะโดนอะมันเละตั้งแต่ครึ่งแรกเลยเอาง่ายๆแต่ถ้ามันยื้อได้นะครับถ้ามันยื้อได้เนี่ยผมว่าก็ได้ลุ้นนะ เพื่อนๆก็ลองตัดสินใจดูนะครับเพราะว่า สถิติของคู่นี้นะครับ ไอ้เจ้าอาร์เซเน่ค่อนข้างมีสถิติที่ ชอบใจอะเวลาเจอกับ เอกเซนนะครับดูดิ อาร์เซเน่ยิงได้ทุกนัดนะครับเมื่อเจอกับไอ้เจ้าเอกเซนนะครับแล้วก็ ไม่เคยยิงน้อยกว่า2ประตูเลย <laughs> เจอกัน7ครั้ง อาร์เซเน่ไม่เคยยิงเอกเซนน้อยกว่า2ประตูเลยนะครับ ก็ลองดูดิวันนี้ถ้ามันเป็นไปตามสถิตินี้นะครับเนี่ยดูเพื่อนๆดูนะ อาร์เซเน่ยิง2ตลอดเลยนะนี่อันนี้ยิง3เลยอันนี้ซัด4อันนี้ซัด2อันนี้ซัด6เลยนะครับ เนี่ยแล้วเวลาเอกเซนเล่นในบ้านก็ไม่ได้ขาดนี่ชนะ 3-2 เห็นไหม คือโดยสถิตินะครับโดยการรวบรวมสถิติที่ผมเก็บมาเนี่ย เอาข้อมูลมาเนี่ย ก็เชื่อได้ว่าอาร์เซเน่ถ้ามันแพ้มันก็ไม่น่าขาดนะครับแล้วก็ถ้ามันเป็นไปตามที่สถิติที่มันยิงเอกเซนได้เนี่ย2เม็ดทุกนัดใน7เกมที่เจอกันเนี่ยแล้ววันนี้มา ให้ไอ้เจ้าเอกเซนมาต่ออีกลูกนึงอ่ะ เพราะงั้นวันเนี้ย ถ้าอีเกเซนมันจะกินมันต้องยิงแบบ 4-5 ลูกไปเลย อย่างนั้นอ่ะ นะก็ลองตัดสินใจดูนะเพราะวันนี้ผมไม่เชื่อ rate เอางี้ วันนี้ผมไม่เชื่อ rate ผมไม่เชื่อ rate นะวันนี้ ดู rate นี่ก็ได้ครับโอกาสเนี่ยเห็นไหม โอกาสเนี่ยมันเปิดให้อาซาเน่ต้องยิงได้เนี่ยเพราะสกอร์ที่ขึ้นด้วยศูนย์เนี่ย จ่ายสูงมากนะครับเพราะงั้นถ้าการันตีว่าอาซาเน่ยิงได้1บวกลูกต่ออีก1อย่างน้อยๆอาซาเน่ต้องมี2เม็ดในมือ เพราะฉะนั้น ถ้าไออีเกเซนจะกิน มันต้องยิง4นะ จริงไหม อันนี้ตีตรงๆตามตัวเลขเลยเนี่ย สกอร์ที่มันเป็นศูนย์เห็นไหมมันจ่ายสูงมากก็แสดงว่า มันคิดว่าอาซาเน่น่าจะยิงได้ผมก็เลยให้อาซาเน่บวกไว้1กับลูกต่อวันนี้อีก1ก็เป็น2ไง เป็น2คุณจะกิน2ได้คุณต้องยิง4ถ้าคุณยิง3ก็คืนตังค์ กัดฟันเสี่ยงลองดีกว่านะครับแล้วก็ <coughs> เรทที่ราคา1ลูกเนี่ย มันก็ไม่ใช่อีก fixed odds ตรงเนี้ยไม่ใช่เลย ตั้งแต่ราคาเปิดแล้วนะครับมันไม่ใช่1อ่ะ จริงๆถ้ามันจะทำได้มันคือราคา ครึ่งควบลูกนะครับมันคือราคาครึ่งควบลูกอ่ะก็คือก็จะชนะแต่ชนะไม่ขาดทรงเนี้ยนะถ้าผม ว่าไปอย่างเงี้ยนะตาม มุมมองของผมวันนี้นะครับเพราะงั้นคู่นี้นะครับ เอาง่ายๆสั้นๆแบบนี้เลยอะ <laughs> เอาง่ายๆสั้นๆแบบนี้เลย ขอลองอาซาเน่ครับขอลองอาซาเน่ที่1ลูกลบ10นะครับได้92นะครับ ขอลองอาซาเน่ทีมเยือนนะครับ1ลูกลบ10ได้92นะครับ <coughs> วันนี้ลองเล่นบอลลองดูลองอเวครับ อาซาเน่ นะครับ1ลูก 0.92 นะครับประมาณนี้นะครับ ยังไงก็เข้ามารับชมรับฟังแล้วก็อย่าลืมครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับส่วนท่านไหนที่อยากจะสนับสนุนจุนเจือนะครับ ช่องทีเด็ดฟุตบอลคนอยู่กับเจ้านะครับก็สามารถแอดไลน์นะครับ มาสมัครรับทัศนะได้นะครับก็มีค่าใช้จ่ายนะครับ ท่านไหนที่พร้อมท่านไหนที่คิดว่าจะช่วยเหลือกันนะครับ ก็แอดมาได้ที่ Line ID นะครับทีเด็ดน้ำมูนะครับ TDEDNAMOO นะครับประมาณนี้นะครับ4ทุ่มด้วยนะนี่2ทุ่มแล้วนะแป๊บเดียว นะเดี๋ยวโพสต์ลงไปก็ มีเวลาอีกสักพักก็บอลคู่นี้ก็จะเตะดีไม่ต้องลุ้นดึกครับ ใครหมู่ใครจ่ารู้ไปเลยครับ4ทุ่มนะครับ ก็ขอให้โชคดีทุกท่านครับแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าครับสวัสดีครับ